คุณครูเคยเจอปัญหาเหล่านี้กันไหมคะ เวลาสอนในห้องเรียนแล้วรู้สึกว่าน้องๆง่วงเหงาหาวนอน รู้สึกไม่กระตือรือร้นในการเรียน หรือรู้สึกว่าการเรียนนั้นน่าเบื่อ ทีนี้เราจะมีวิธีการยังไงในการจัดการห้องเรียน และทำให้รู้สึกว่าการเรียนในวิชาของเราเนี่ยมันน่าสนุกมันน่าสนใจ แล้วทำให้น้องๆรู้สึกอยากเรียนและมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น เราไปดูพร้อมกันเลยไหมคะว่าเรามีวิธีการอะไรกันบ้าง คุณครูเคยได้ยินคำว่าบอร์ดเกมกันไหมคะ คำว่าบอร์ดเกมเนี่ยค่ะก็คือเกมกระดานรูปแบบหนึ่งซึ่งมีความซับซ้อนและมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย การออกแบบเกมการเรียนรู้ก็เปรียบเสมือนให้คุณครูกำลังออกแบบบอร์ดเกมบอร์ดเกมหนึ่งขึ้นมา ซึ่งวิธีการออกแบบบอร์ดเกมนี้ค่ะหรือเกมการเรียนรู้ในห้องเรียนจะประกอบไปด้วย สอง ขั้นตอนด้วยกันคือ หนึ่ง การออกแบบเกมการเรียนรู้และ สอง ขั้นตอนการตรวจสอบเกมที่เราออกแบบขึ้นมาค่ะ ซึ่งเรามาเริ่มกันก่อนที่กระบวนการออกแบบเกมกันนะคะ ซึ่งกระบวนการออกแบบเกมเนี่ยจะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนด้วยกัน คือ หนึ่ง การเลือกหัวข้อเรื่องที่เราสนใจ สอง การเลือกกลุ่มเป้าหมาย สาม คือการสร้างธีมของเกม สี่ คือการสร้าง story ของเกมขึ้นมา และ ห้า คือการกำหนดวิธีการเล่นค่ะ ทีนี้แอมจะขอยกตัวอย่างวิธีการออกแบบง่ายๆนะคะ คือ หนึ่ง ขั้นแรกที่เราบอกก็คือการเลือกหัวข้อที่เราสนใจ เช่นถ้าคุณครูเป็นคุณครูในวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูอาจเลือกหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วน หรือถ้าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ อาจจะเลือกเกี่ยวกับธาตุและสารประกอบอาหารหรืออะไรก็ได้ที่คุณครูสนใจค่ะ สอง คือขั้นตอนการเลือกกลุ่มเป้าหมายว่าเกมที่เราออกแบบนี้จะให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายไหน เช่น นักเรียนในระดับชั้นป หก นักเรียนในระดับชั้นม สาม หรือนักเรียนกลุ่มวิทย์คณิตชั้นม หก ก็คือเลือกที่เหมาะสมกับหัวข้อเรื่องที่เราออกแบบมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เป็นขั้นตอนในการสร้างธีมของเกม เพื่อที่ว่าเวลาเราออกแบบเกมเนี่ย น้องๆจะได้มีความรู้สึกว่าเรากำลังอินกับเกมเกมนี้ เช่นเราออกแบบการบวกลบเศษส่วนธีมของเราคืออาจจะเป็นนักเรียนกำลังเดินทางไปโรงเรียน ระหว่างกำลังเดินทาง เราอาจจะถูกลักพาตัวหรือถูกจับไปขังไว้ในห้องห้องนึง ซึ่งเต็มไปด้วยประตูมากมายที่มีรหัสลับล็อกอยู่ อันนี้ก็คือเป็นการออกแบบว่าเกมของเราเนี่ยจะมีธีมมาในรูปแบบไหน ผจญภัย แฟนตาซี หรืออะไร เพื่อทำให้เกมที่ออกแบบมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการสร้าง story ของเกมขึ้นมา ซึ่งการสร้าง story ของเกมเนี่ยจะมี สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรกเป็นฉากเปิดหรือ setting ของเกม ว่าเกมจะเริ่มต้นยังไง เช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเราถูกจับไปในห้องที่มีประตูอยู่มากมาย อันนี้คือฉากเปิด ขั้นตอนที่สองคือจุดที่เป็น action ของเกมคือเราจะทำกระบวนการวิธีใดในการออกไปจากห้องนี้ อาจจะเป็นการจับคู่รหัสบวกลบเศษส่วนหรือไขรหัสลับ อันนี้เป็นวิธีการออกแบบ ขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นตอนที่บอกระบุจุดจบของเกมว่าเกมเกมนี้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยเราจะจบมันยังไง เราจะหาผู้ชนะได้ยังไง เช่น ใครสามารถไขรหัสแล้วออกจากห้องได้เป็นคนแรก คนนั้นคือผู้ชนะ หรือใครสามารถคิดวิธีเปิดประตูได้มากที่สุดเป็นผู้ชนะ สามารถประยุกต์ได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นขั้นตอนการกำหนดวิธีการเล่นเกม ซึ่งการกำหนดวิธีการเล่นเกมเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ส่วน Set up เกม การ Set up เกมคือการกำหนดอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเล่นเกมนี้ว่า การเล่นเล่นเกมนี้เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อาจจะมีการ์ดคำศัพท์ การ์ดตัวเลข การ์ดเครื่องหมาย ขั้นตอนที่สองที่ต้องมีคือการ Action Game Action Game คือเราจะเล่นเกมนี้ยังไง เช่น ระบุว่าข้อที่หนึ่งให้จับกลุ่ม สี่ คน ข้อที่สองให้จับการ์ดขึ้นมา หลังจากนั้นให้ทำการบวกลบการ์ดที่ได้อยู่ในมือเพื่อนหรืออะไรเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนที่สามคือเขาเรียกว่า Game Over คือการกำหนดจุดจบของเกมว่าผู้ใดชนะ เช่น บวกลบได้ผลลัพธ์มากที่สุด ได้เร็วที่สุด หรือสามารถไขคำตอบของปัญหาได้มากที่สุด อันนี้คือการกำหนดจุดจบของเกมนะคะ ทีนี้นะคะหลังจากเราจบเกี่ยวกับกระบวนการออกแบบเกมการเรียนรู้ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาตรวจสอบความสมบูรณ์ของเกมที่เราออกแบบกันนะคะ โดยวิธีการตรวจสอบเนี่ยมี สาม ประเด็นหลักๆ ที่เราต้องสนใจคือ หนึ่ง ถามว่าเกมของเราเนี่ยมีบั๊กหรือไม่ ทีนี้บั๊กคืออะไร บั๊กเป็นภาษาในเกมคอมพิวเตอร์นะคะ หมายถึงว่าเกมที่เราออกแบบเนี้ยมีจุดบกพร่อง มีข้อบกพร่องตรงไหนที่ทำให้เกมไม่สามารถไปถึงจุดจบได้ หรือไม่สมดุลคือถ้ามีจุดจุดเนี้ยจะทำให้มีแต่คนเนี้ยที่ตอบถูก มีแต่คนเนี้ยที่ชนะ ไม่มีคนแพ้ ไม่มีคนชนะ ซึ่งเป็นแบบเนี้ยเกมจะไม่สามารถจบได้ ประเด็นที่สองนะคะคือถามว่าเกมของเรานี้สนุกหรือไม่ การออกแบบเกมแน่นอนว่ามันต้องเป็นเกมที่สนุก แต่ถ้าเราออกแบบแล้วรู้สึกว่าเกมมันน่าเบื่อ เราจะต้องหาจุดสนใจดึงความสนใจของเกมให้มากขึ้น อาจจะเพิ่มในตัววิธีการเล่น เพิ่ม story เพิ่มธีมของเกมให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ส่วนประเด็นที่สามนะคะ เราจะมาดูกันว่าเกมที่เราออกแบบนี้ได้ตอบเป้าหมายกระบวนการเรียนรู้ที่เราวางไว้ไหม เช่น ตอนแรกเราเลือกหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารเศษส่วนเป้าหมายของเราคืออยากให้เด็กสามารถบวกลบเศษส่วนได้ คูณหารเศษส่วนได้ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากเด็กเล่นเกมแล้วเนี่ยเด็กสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ไหม แล้วนอกจากตอบคำถามเหล่านี้แล้ว เด็กสามารถประยุกต์ขั้นตอนความรู้ที่เขามีได้มากขึ้นไหม เช่น จากแต่เดิมเด็กสามารถจำได้ว่าบวกลบยังไง เขาสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ต่อได้ นำไปวิเคราะห์ต่อได้ นำไปประยุกต์ต่อได้ไหม อันนี้เป็นการตอบประเด็นที่สามนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ คือวิธีการออกแบบเกมการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างง่ายๆ คุณครูสามารถนำวิธีการและขั้นตอนเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับวิชาที่คุณครูมีความถนัดหรือความสนใจ เพื่อทำให้ห้องเรียนของเรามีความน่าสนใจมากขึ้น ไม่น่าเบื่อ แล้วน้องๆจะได้มีความสนุกในการเรียน และสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนจากกันวันนี้นะคะ แอมมีตัวอย่างเอกสารเกี่ยวกับวิธีการและขั้นตอนในการออกแบบเกมการเรียนรู้ทั้งหมดที่ได้พูดไป ไว้ให้คุณครูดาวน์โหลดได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ